สวัสดีครับผมครูไก่นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเชือก ลูกปัดนะครับผมซึ่งเป็นเชือกกระโดดแบบฟรีสไตล์ Jump Rope นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ส่วนมากในไทยไม่มีขายนะครับในไทยจะมีขายก็จะเป็นแบบ พี วี ซี แล้วก็เป็นเชือกของนักมวยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น เชือกที่สามารถเล่นท่าทางได้ดีมากๆนะครับมาดูกันว่า feel ในการกระโดดเนี่ยจะดีขนาดไหนเนาะอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยเนาะโอเคไป โอเคครับผมตอนนี้ผมก็แกะเชือกออกมาแล้วนะครับผมอ่ะมาขอ อ่ารีวิวตัวเชือกก่อนแล้วกันนะครับตัวเชือกเนี่ยเป็นเชือกล่มนะครับผมแต่ถามว่าทนไหมทนนะทนทนมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวลูกปัดเนี่ยจะเป็นยางนะครับ พอหลังจากที่เรากระโดดแล้วเนี่ยกระโดดไม่ข้ามเนี่ยเราจะติดหน้าแข้งหรือติดเท้าเนี่ยซึ่งมันจะไม่ค่อยเจ็บสักเท่าไหร่แล้วก็ในส่วนของด้ามจับนะครับความยาวน่าจะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ วิธีการปรับนะครับมันจะสามารถเนี่ยมัดเชือกแล้วก็เป็นรูข้างในเนี่ยคือเราจะสามารถมัดเชือกนะครับผม เพื่อให้ปรับได้ตามความยาวของอ่าสัดส่วนของตัวเราเนาะดังนั้นตัวนี้ผมปรับไว้แล้วมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า feel ในการกระโดดจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่บอกได้เลยว่าดีโอเคครับสำหรับการวัดเชือกนะครับก็เหมือนเหมือนเคยเลยเนาะก็คือเหยียบไว้ข้างหนึ่งนะครับผมคราวนี้ ตัวตัวตรงสุดของเชือกแล้วมาถึงด้ามจับเนี่ยให้มันอยู่ตรงช่วงราวนมนะครับก็ประมาณนี้เลยอันนี้ผมวัดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ความยาวของด้ามจับเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับผมมันมีประโยชน์นะเพราะว่าเราสามารถจับติดแบบนี้ก็ได้นะครับ และค่อยๆขยับแบบนี้ก็ได้เพราะว่า เชือกตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกมันใช้ในการแข่งขันมันเป็นฟรีสไตล์นะครับผมซึ่ง ผมเห็นน่ะ เขาสามารถโยนเชือกแล้วก็ ดึงเชือกกลับมาเพื่อที่จะจับได้ครับด้ามยาวตัวนี้เนี่ยก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่เล่นฟรีสไตล์นะครับผมส่วนตัวผมแล้วผมไม่ได้ฝึกเรื่องฟรีสไตล์นะครับผมจะฝึกเรื่องการกระโดดเชือกเพื่อออกกำลังกายลดน้ำหนักลดไขมันเท่านั้นเนาะ อ่ะ ลองดู feel สิลองกระโดดสักหนึ่งร้อยครั้งจะเป็นยังไง โอเค ถือว่าน้ำหนักดีใช้ได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมน้ำหนักมันจะอยู่ระหว่างกลางกับตัวที่เป็น speed rope กับ jump rope ก็คือเชือกของนักมวย เพราะว่าเชือกของนักมวยเนี่ย มันจะหนักแล้วก็เราจะเมื่อยแขนใช่ไหม แต่ตัวเนี้ย อ่า มันออกเป็นแนว speed rope นะครับผมรอบมันทำได้เร็วกว่าด้วยและที่สำคัญก็คือน้ำหนักมันดีด้วยคือเชือกมันจะ control ได้ดีมากๆนะครับผม น้ำหนักมันดีมันไม่หนักไปและก็ไม่เบาเกินไปนะครับ สามารถเล่นท่าได้ง่าย ฮึบ ฮึบ อ่ะโดนเท้าก็ไม่เจ็บด้วยเพราะว่ามันเป็นลูกปัดนะอย่างที่บอกไปแล้วลูกปัดมันนิ่มมากๆนะครับผมบอกได้เลยว่าทนนะครับผมทนทานเนาะก็ ถ้าใครอยากจะ กระโดดเชือกนะครับผมและอยากจะเปลี่ยนรูปแบบเชือกของเราเปลี่ยนชนิดของเชือกเพื่อให้เกิดความหลากหลายมากขึ้นก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมเป็นเชือกลูกปัดเนาะและที่สำคัญก็คือ เหมาะกับมือใหม่นะครับสำหรับคนที่ถามผมมาเยอะนะครับว่าจะใช้เชือกประเภทไหนดีผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ใช้ดีมากๆนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจากนี้สำหรับการกระโดดเชือกเนี่ยผมอาจจะใช้เชือกลูกปัดบ่อยขึ้นก็ได้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคนที่ ดูมาถึงตอนนี้แล้วสนใจในการสั่งซื้อเชือกนะครับผมก็เข้าไปที่เพจ Facebook นะครับ เค เค ที เว้นวรรคสปอร์ตนะครับผม แล้วก็ช่องทางของ Shopee นะครับผม เค เค ที underscore ขีดล่างสปอร์ตนะครับผมเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมเป็นเพจของผมเองแล้วผมมีคนขายเชือกตรงนี้เองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอตัวไปกระโดดเชือกก่อน